สวัสดีครับนักศึกษาทุกคนครับ เข้ามาสู่ในโหมดการเรียนรู้ของ หัวข้อกฎของ Ohm นะครับ กฎของ Ohm นะครับ สัญลักษณ์ กฎของ Ohm มีอยู่ นะครับ ภาษาอังกฤษอยู่ 3 ตัวแค่นั้นเองจำแค่ 3 ตัวนะครับ มีตัว E ตัว I แล้วก็ตัว R ทางด้านไฟฟ้านะครับ เราให้ E คือแรงดันไฟฟ้า มีหน่วยเป็นโวลต์นะครับ ส่วน I เราให้เป็น กระแสไฟฟ้านะครับ มีหน่วยเป็นแอมป์ และ R ก็คือความต้านทาน มีหน่วยเป็น Ohm นะครับ กฎของ Ohm ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือสามเหลี่ยม มหัศจรรย์นะครับ ถ้าเราอยากรู้แรงดัน นะครับ อยากรู้ตัวไหนให้ปิดตัวนั้น เช่นเรา อยากรู้แรงดัน ก็ให้ปิด ตัว E นะครับ จะได้เท่ากับ ความต้านทานคูณกับกระแส นะครับนะ ถ้า อยากรู้ E แรงดันนะครับ ได้เท่ากับ กระแสคูณแรงดัน ถ้าเราอยากรู้ R นะครับ ให้ปิดตัว R จะได้ แรงดันหารด้วยกระแสนะครับ ถ้าเราอยากรู้ R R ก็คือความต้านทานนะครับ ก็จะได้เท่ากับแรงดัน หาร นะครับ กระแส แต่ถ้าเกิดเราอยากรู้ กระแสครับ ปิดตัว I นะปิดตัว I เราจะได้ กระแสไฟฟ้าเท่ากับ แรงดันหารด้วย ความต้านทาน นะครับ ตัวอย่างเช่นเราแทนค่า นะครับ แทนค่า E ตรงนี้นะครับ เอาเท่าไหร่ดี 10 โวลต์ I 2 แอมป์ นะครับ R 10 แอมป์ขออภัยครับ R คือตัวต้านทาน 10 Ohm นะครับ ในที่นี้ถ้าเกิดเราไม่ทราบค่า I นะครับ สมมติ I ไม่มีค่าตรงนี้ ไม่ทราบค่า I นะครับ เราอยากรู้ เราแทนค่าในสูตรเลยครับ ก็จะได้ นะแรงดัน 10 โวลต์ หารด้วยความต้านทาน 10 Ohm ได้ออกมาเท่าไหร่ครับ1แอมแปร์ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือการแทนค่าในสูตรกฎของ Ohm วิธีการหาค่ากระแสไฟฟ้า นะครับที่เรารู้แรงดัน ความต้านทาน นะแต่ไม่รู้กระแสนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งถ้าเราไม่รู้ นะครับ แรงความต้านทาน ถ้าเราไม่รู้ความต้านทาน นะครับจากสูตร เราไม่รู้ตัวไหนให้เปลี่ยนตัวนั้นใช่ไหมครับ เปลี่ยนตัว R ก็จะได้ แรง ดันหารด้วยกระแสนะครับ และแรงดันหารด้วยกระแสก็คือ นะ E หาร R จะได้เท่ากับ อะไรครับ10หารด้วย2นะครับก็จะได้ อะไรครับ5โอห์ม ได้คำตอบแล้วนะครับ นะถ้าเราอยากรู้ E ไม่ทราบ E ก็แทนค่า I คูณ R 2คูณ10เท่ากับ20โวลต์นะครับ อันนี้ง่ายๆนะครับกฎของ Ohm ไปใช้ทำอะไรครับ ไปใช้คำนวณ นะคำนวณอะไร เวลามีวงจรไฟฟ้าตรงนี้คือแหล่งจ่ายวงจรไฟฟ้า นะครับสัญลักษณ์แบบนี้คือแหล่งจ่ายแรงดัน นะครับ E สัญลักษณ์แบบนี้คือ ความต้านทาน R นะครับ เมื่อมีแรงดันผ่านความต้านทานเมื่อไหร่ จะมี I มาด้วยนะครับจะมี I มาด้วยอันนี้คือวงจรไฟฟ้า นะ วงจรไฟฟ้านะครับ วงจรไฟฟ้า มี แรงดันมีกระแสมี R 3ตัวนี้นะครับถ้าเรารู้ นะ สองอย่าง ก็จะสามารถหาอีกอย่างหนึ่งได้เช่นเราเมื่อกี้เราแทนค่าเมื่อกี้แรงดัน10โวลต์ใช่ไหมครับ ความต้านทาน10โอห์มใช่ไหมครับ นี่แหละเรายังไม่ทราบ I เราก็จึงมาหาค่า I ไงครับตรงนี้เห็นไหมฮะ แรงดันหารด้วยความต้านทาน110โวลต์หารด้วย นะครับเท่าไหร่ นะ10โวลต์หารด้วย10จะได้1แอมป์เพราะฉะนั้น กระแสที่ไหลผ่านวงจรตรงนี้ วงจรอนุกรมตรงนี้ I จะได้เท่ากับ1แอมป์ เห็นไหมครับอันนี้คือวงจร การคำนวณหาค่ากระแสไฟฟ้านะครับ กฎของ Ohm นะครับเบาๆวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีโจทย์ให้ดำเนินการทดลอง นะสวัสดีครับ